จินนี่รู้แล้วค่ะว่าพี่ทีไม่มีใจให้จินนี่เลย จินนี่ขอถอยไปอย่างแมนๆดีกว่าค่ะ อย่าเพิ่งออกมาค่ะขี้ไปก่อน
พี่ขอโทษนะที่ให้จินนี่เป็นได้แค่พี่น้องอะ
ไม่เป็นไรค่ะ แต่จินนี่จะให้ข่าวกับนักข่าวนะคะ จินนี่ขอให้ข่าวว่าพี่ทีเป็นคนทิ้งจินนี่ได้ไหมคะ
ได้สิ เอาที่จินนี่สบายใจเลย พี่จะรับบทชายชั่วให้เอง
ขอบคุณนะคะพี่ที แต่ถ้าพี่ทีเปลี่ยนใจก็ทักไลน์หาจินนี่ได้เสมอนะคะ ช่วงนี้จินนี่จะปัด Tinder รอค่ะ ถ้าขี้เสร็จแล้วก็ออกมาค่ะ ล้างมือก่อนไหมคะ